เคิร์ตเด็กหนุ่มที่คอยทำงานดูแลพวกงานเบ็ดเตล็ดในปาร์ตี้ของเหล่าฮีโร่แต่จู่ๆเขากลับถูกไล่ออกโดยเหตุผลที่ว่าไม่มีประโยชน์อะไร อีกแล้วเหรอโดนไล่บ่อยเนาะ แถมผลการวัดค่าในด้านการต่อสู้ก็อยู่ในระดับต่ำสุด และเพื่อหาเลี้ยงชีพ เขาจึงเริ่มทำงานช่วยเหลือผู้คนในหลากหลายอาชีพ แต่ทุกที่ที่เขาไปกลับสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คน เพราะพระเอกนั้นสามารถทำสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปทำได้อย่างเหลือเชื่อ ที่จริงแล้วพระเอกนั้นมีพรสวรรค์ระดับ SSS ในทุกๆด้าน ยกเว้นการต่อสู้ทว่าตัวเขานั้นกลับไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิดการกระทำที่ไร้เดียงสาของเขานั้นกลับกลายเป็นการช่วยเหลือผู้คนในเมืองไปจนถึงทั้งประเทศแบบไม่รู้ตัว และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อก็ไปติดตามกันได้ในอนิเมะ Kanchigai no Atelier Meister